สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Germany Variety นะคะ 5 วันผ่านไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยคลิปเลย คลิปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านพักของผู้อพยพในประเทศเยอรมนีค่ะ ตึกนี้เป็นตึกที่สวยมากเลยนะคะ เป็นการก่อสร้างใหม่เอี่ยมอ่องอรชรเลยค่ะสำหรับผู้อพยพและก็สำหรับครอบครัวที่อาศัยรัฐบาลอยู่หาห้องเช่าไม่ได้ เราก็จะมีตึกให้พำนักอาศัยนี้ค่ะ ตึกนี้มีทั้งชายโสดและก็มีห้องสำหรับครอบครัวค่ะเพื่อนๆ
การที่มีผู้อพยพมาพำนักอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีนั้น ผู้อพยพไม่จำเป็นจะต้องมาจากประเทศที่เป็นสงครามนะคะ บางครั้งเขาก็หนีความลำบากยากจน หนีความที่ในประเทศของเขาไม่มีงานทำ แล้วเขาอยากมาอยู่ในประเทศเยอรมนี อยากมาเรียนที่นี่ อยากมาหางานทำ ทางรัฐบาลก็อนุมัติวีซ่าให้มา แล้วก็ให้พวกเขาเหล่านั้นมานะคะ เมื่อพวกเขาเหล่านั้นมาแล้วเราก็จะมีที่พักอาศัยให้ ที่พักแห่งนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มีน้ำ มีไฟ มีน้ำร้อน มีห้องซักผ้า ห้องครัว ที่จอดรถยนต์ ที่จอดจักรยานนะคะ มีถังขยะให้ เท่านั้นไม่พอ มีเจ้าหน้าที่รัฐมาอำนวยความสะดวกมาดูแล มาช่วยสอนการบ้านให้ด้วยค่ะ
Zum Gucken schau in zu sei meine Tochter.
Deine Tochter?
Ja.
Wo ist sie?
Sie ist in Thailand. Sehr schön.
เมื่อกี้เป็นเสียงพูดที่เราพูดกับเด็กสาวน้อยที่อยู่ในบ้านพักแห่งนี้นะคะ เพื่อนๆ เขาน่ารักมากเลย แล้วก็พูดภาษาดอยได้แบบว่าชัดเจนมากเลย เขาเรียนในชั้นประถมอยู่ค่ะเพื่อนๆ เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่นี่รอบๆหมู่บ้านเรานะจ๊ะ เราจะให้เพื่อนๆเห็นตึก ที่พักอาศัยบ้านพักอาศัยของผู้อพยพนะคะ เป็นบ้านพักอาศัยของผู้อพยพ ตึกนี้คือเขาก่อสร้างใหม่ให้กับผู้อพยพเลยค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับผู้อพยพพักอาศัย อันนี้ก็เป็นตึกอันหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของเรา ก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องซักผ้า ห้องทำกับข้าวแล้วก็ห้องนอนนะคะ มีห้องสำหรับคนโสดและก็ห้องสำหรับ คนมีครอบครัวค่ะ
ส่วนบ้านพักของผู้อพยพที่เป็นอาคารไม้หลังนี้นะคะ เป็นไม้ทั้งหลังเลยค่ะ เป็น2ชั้น มี Security นะคะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นบ้านพักที่อยู่ในใจกลางเมืองเลยนะคะ เพื่อนๆ มีหลายอาคารหลายหลังด้วยกันค่ะ มีอยู่กันทั้งเป็นครอบครัวและก็เป็นที่เป็นโสดด้วยนะคะ
ทั้งชายและหญิงค่ะ มาจากหลายๆประเทศรวมกันนะคะเพื่อนๆ อย่างที่บอกแล้วว่าการที่จะเป็นผู้อพยพในประเทศเยอรมนีนั้น ไม่จำเป็นต้องมาจากประเทศที่มีสงครามนะคะ ใครก็ได้ที่คุณมาในฐานะผู้อพยพหรือผู้ลี้ภัยต่างๆ ก็ได้มาอยู่เช่นเดียวกันค่ะ และผู้อพยพที่พำนักอาศัยในประเทศเยอรมนีก็จะต้องเรียนหนังสือนะคะเพื่อนๆ เรียนภาษาก่อนแล้วก็ไปเรียนสายอาชีพค่ะ ส่วนตู้คอนเทนเนอร์นี่นะคะ เป็นบ้านพักของผู้มีรายได้น้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านของเราที่เราย้ายมาอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ผู้อพยพเหล่านี้เขาไปเรียนหนังสือนะคะ เรียนภาษาแล้วก็เรียนสายอาชีพนะคะ ในขณะที่เรียนสายอาชีพนั้นก็จะมีรายได้จากนายจ้างด้วย ถึงแม้ว่าจะมีรายได้นะคะ มีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่ผู้อพยพเหล่านี้เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ พวกเขาไปเรียนหนังสือและไปทำงานและไปเรียนสายอาชีพ หรือถ้ามีอาชีพอื่นๆที่เก่งอยู่แล้วก็สามารถทำงานที่ประเทศเยอรมนีได้เลยค่ะ อย่างเช่น บางคนก็เป็นหมอนะคะ ที่พูดภาษาเยอรมันได้คล่อง ก็เป็นหมอได้เลยค่ะเพื่อนๆ หมอที่ฉีดวัคซีนของเราก็มาจากประเทศซีเรียค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตึกอาคารแห่งนี้นะคะ สวยงามมากเลย ปกติแล้วตึกอาคารแห่งนี้เป็นของบริษัทเอกชนนะคะ เป็น service apartment ค่ะ เขาเก็บไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเช่า ให้นักท่องเที่ยวมาอาศัยอยู่นะคะ แต่พอดีรัฐบาลได้เช่าอาคารแห่งนี้ ตึกแห่งนี้ให้กับผู้อพยพมาได้อาศัยอยู่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ